เดี๋ยวเราพอจะเริ่มจากกลนะครับ วันนี้เราเทสใบวายปากหน้านะครับ ติดเครื่อง สิบสามแรงนะครับ ตัวนี้ใส่รถไถเลยฮะ โอ้งานเนียนงานเลิศเลย อ๋อ เดี๋ยวเราจะทำให้ล้อหน้าใหญ่กว่านี้นะครับ จะเป็นตัวแรกในโลกนะฮะ ล้อหน้าใหญ่กว่านี้เลี้ยวง่ายหน่อย นี่เขาลองไปก่อน โอ้เนียนกิฟเลยเว้ย เอ้ยต้นเนี่ย โอ้เนียนครับ เดี๋ยวล้อมันเล็กหน่อย เราจะไปสร้างให้มันดีขึ้นแล้วตีวงโค้งขึ้นมานะครับ อิลิฟ โอ้โห นี่ครับตัวนี้จะ งานงานเนียนเลยครับ จะใส่เป็นเครื่องสิบสามแรงก็ได้หรือจะใส่เป็นมอเตอร์ไฮดรอลิกก็ได้นะครับ อย่างนี้คือเจอถุงนะฮะ เจอถุงพลาสติกนะครับ ไปเรื่อยๆก่อน ตัวนี้เรา เดี๋ยวเราจะไปปรับฐานปรับระดับฐานหน่อย นะครับ เอาผมก็กัดไป ร่องรอยที่มันทำไว้ฮะ เลิศเลยครับ ตัวแรกของโลกนะครับ เก็บเยอะๆหน่อยที่ถ่ายรูปอยู่ <laughs> เลือกเลยเลือกเลย เอาให้ได้งานน่ะ เออมันเลี้ยวได้โอเคแล้วจัดการเลย ต้น กลับมานี่ดีกว่า เดี๋ยวเราจะปรับเรื่องล้อหน้าหน่อยนี่เทสครั้งแรกนะครับ แล้วก็เรื่องของผานจะนั่นนิดนึง ผานมันสูงไป นะครับตัวตัวเชื่อมของมัน ตัวเชื่อมตัวนี้มันสูงไปนิดนึง เดี๋ยวเราทำใหม่ ตัวนี้เราจะสามารถใส่กับตัว ผานดันดินได้เลยนะครับ เอาเลยต้นกินได้เยอะเลยกินได้เยอะเลย กินเยอะๆเลยมันมองไม่เห็นคลิป ตัดให้มันเต็มๆหน่อย เนี่ยโอเคไปเลย ตัดให้เต็มหน้าไปเลยต้น ไม่ต้องห่วงหมานะหมาจะพาไปโรงพยาบาลเอง นี่ครับเห็นงานแล้วครับ พัดพัด หยิบขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวหยิบชิ้นงานขึ้นมาดู นี่ครับ เป็นยุ่ยเลยนะฮะ เนี่ย โอ้โหเลิศแล้ว รู้เรื่อง นี่ครับตัวแรกในโลกนะครับ มันไม่ใช่ตัวสุดท้ายแน่นอนนะครับ เราสามารถใส่มอเตอร์ไฮดรอลิกได้นะครับ ใบไว้ปากหน้าติดรถไถ เนี่ยเอาเลยเอาเอาเนี่ยเอาเนี่ยแหละต้นนี้เลยต้น รอนี่เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็วนใหม่ได้ นะครับตัดไปเรื่อยนะครับ นี่ครับถ้าล้อหน้าใหญ่กว่านี้จะเนียนกว่านี้เยอะนะฮะ ตัวนี้รถคันนี้เพลาเดียวนะครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เอาอีกเนี่ยยาวๆเลย เออกินให้มันเต็มๆ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ เหลือแต่ตอครับ เหลือแต่ตอ เอาไป อันนี้คือเสียงของพลาสติกนะครับ เดี๋ยวมันจะจัดการตัวมันเองนะฮะ จริงๆตัวนี้ถ้าเรา ปรับมาให้ดีๆเราสามารถที่จะ เราสามารถที่จะปรับไฮดรอลิกขึ้นลงได้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ไฮดรอลิกเราไม่มีไฮดรอลิกเราใช้เชือก วิศวกรขับเองนะครับ วิศวกรจากบริษัทคูโบต้ง รถติดลมแล้วครับ แต่ว่าเครื่องไม่หยุดนะฮะ ถ้ามีผานี่ยกขึ้นยกลงได้เลย เนียนกิ๊บ ดีลีฟเดี๋ยวก็โดนหรอก นั่นแหละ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 นี่เลย เก็บเลยเออ ยาวครับยาวไป เดี๋ยวอันนี้ก็พอแล้วพอแล้ว แค่นี้พอแล้วตัดให้เลยกินเข้าไปเลย นี่ครับกอใหญ่นี่ครับเดี๋ยวดูครับ โอ้โหนี่ จบงาน อ่า โอเคครับเหลือไว้ทำอย่างอื่นบ้างนะครับตอนนี้หญ้าไม่ค่อยขึ้นเลยครับ เดี๋ยวจะปรับล้อหน้าให้ใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็ไฮดรอลิกจะได้ยกขึ้นได้ นะครับ วงมันแคบหน่อย โอเค นี่ครับก็ หน้ากว้างเมตรยี่สิบนะครับ ดับเครื่องก่อน นี่ครับหน้ากว้างเมตรยี่สิบนะครับใช้เครื่องสิบสามแรง งานออกมาเนียนกริบเลยนะฮะเหมือนเครื่องตัดหญ้า ใบไวเดินตามของเราเลย ก็ประสิทธิภาพการตัดเป็นที่น่าพอใจนะครับก็เหลือ การ เพิ่มล้อขึ้นมานะฮะ แล้วก็ปรับหูตรงหูตรงยกให้มันต่ำลงเพราะว่า ผมดีไซน์ตัวนี้สูงไปนิดนึง เดี๋ยวสร้างตัวนี้ขึ้นมาใหม่ทั้งชุดเลย ส่วนตัวตัดโอเคละเหลือล้อหน้าแล้วอะไรแล้วก็ข้อรถผมสองเพลาด้วยให้เพลาเดียว โอเคครับสนใจแบบนี้ทักมาได้ครับขอบคุณทุกคน เยี่ยมเลิศ โอเคแก้วขอบคุณครับ